สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับทีมงาน น.การช่างนครสวรรค์นะครับ บริการรถขุดโคกหนองนานะครับ ก็วันนี้จะพามาชมงานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ บนพื้นที่ 32 ไร่นะครับ ที่ตำบลเขาดินอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็มาอัปเดต EP 2 ให้ชมกันนะครับ หลักๆก็มีคันล้อมรอบพื้นที่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สระน้ำรูปทรงมิกกี้เมาส์นะครับ ตอนนี้เราก็เปิดเป็นแนวหู2วงนะครับ แล้วก็ กำลังจะเปิดตัวที่เป็นรูปหัวนะครับ อันนี้เป็นแนวคันล้อมกับแนวเหมืองนะครับ ดินที่เอามาทำเป็นคันล้อมก็คือขุดได้จากเหมืองทั้งหมดนะครับ ความลึกอยู่ที่2.50 เมตรไปจนถึง3เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่5เมตรนะครับ เป็นแบบ2ชั้นนะครับ มีคันล้อมด้านในนะครับ กว้าง50สูง1เมตรนะครับ50เซนนะครับ ก็คดโค้งไปตามพื้นที่นะครับ ต้นไม้ก็ไม่ได้เอาออกเยอะนะครับ ก็แนวคันล้อมก็เหลือเก็บรายละเอียดครับ พวกดึง slope แล้วก็เสริมไล่ระดับความสูงนะครับ ก็เลี้ยวโค้งไปโค้งมาตามพื้นที่เลยนะครับ ใช้เป็นบุ้งกีฟันติดปีกข้างเอานะครับ ส่วนสระ2ลูกนี้นะครับ ที่มีคันกั้นที่เป็นสันกลางครับ เดี๋ยวเราจะ แต่งเอาเป็นโคกวงกลมไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็เพิ่มความลึกของสระลูกนี้ลงไปนะครับ ตอนนี้10ล้อก็วิ่งทอยดินมาทำยกเป็น โคกปลูกบ้านนะครับ ที่พักอาศัยนะครับ ใช้รถขุด2คัน10ล้อ2คันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็นานๆมาจะมาอัพคลิปลงสักทีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามกันด้วยนะครับสำหรับทีมงานเรา ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ